สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวค่ะ กินข้าวกับน้องค่ะ มีส้มตำค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวค่ะ กินข้าวกับน้องค่ะ มีส้มตำค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มีน่องไก่ด้วยค่ะ
ยิ่งผสมนะพี่
เนาะ
ยิ่งผสมยิ่งเหมือนมะละกอกับคาราบี้อะอย่างละครึ่งอะ แล้วจะประหยัดราคา
เขาบอกว่าหัว ผักกาดตำส้มตำได้จริงไหม
ยิ่งผสมนะพี่
เนาะ
ยิ่งผสมยิ่งเหมือนมะละกอกับคาราบี้อะอย่างละครึ่งอะ แล้วจะประหยัดราคา
ส้มตำดูสิคะ อร่อยมากค่ะพี่น้อง <laughs> แล้วก็มีขาหมูค่ะ อร่อยมากค่ะส้มตำนี่ค่ะ มีน่องไก่ด้วยค่ะ
หัวประกาศอะไร
หัวไชเท้า
ถึงว่ามันเหม็นอะ หน้าแดงเลย หัวประกาศอะไร
หัวไชเท้า
ถึงว่ามันเหม็นอะ
นี่ค่ะ มีน่องไก่ด้วยค่ะ
หน้าแดงเลย
เขาบอกว่าหัว ผักกาดตำส้มตำได้จริงไหม
แม่ครัวอนามัย
หัวคาราบี้อะ
เนี่ย
แทนมะละกอได้อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ แล้วก็ มีหมูทอดแดดเดียวค่ะหมูแดดเดียว เมนูอร่อยค่ะ ส้มตำดูสิคะ อร่อยมากค่ะพี่น้อง <laughs> แล้วก็มีขาหมูค่ะ
จัดไป น้ำอร่อย
อร่อยมาก ตำให้กินทุกวันนะ
มาดิ
อร่อยมากค่ะส้มตำ
จัดไป น้ำอร่อย
อร่อยมาก ตำให้กินทุกวันนะ
มาดิหัวประกาศอะไร
หัวไชเท้า
ถึงว่ามันเหม็นอะ
กินด้วยกันนะคะ อร่อยมากค่ะส้มตำ แล้วก็มี ปลาสามรสค่ะ น่ากินมากพี่น้อง
หน้าแดงเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวค่ะ กินข้าวกับน้องค่ะ มีส้มตำค่ะพี่น้อง
หน้าแดงเลย จัดไป น้ำอร่อย
อร่อยมาก ตำให้กินทุกวันนะ
มาดิ แม่ครัวอนามัย
หัวคาราบี้อะ
เนี่ย
แทนมะละกอได้อร่อยค่ะ
ยิ่งผสมนะพี่
เนาะ
ยิ่งผสมยิ่งเหมือนมะละกอกับคาราบี้อะอย่างละครึ่งอะ และจะประหยัดราคา
อร่อยมากค่ะส้มตำ
แม่ครัวอนามัย
หัวคาราบี้อะ
เนี่ย
แทนมะละกอได้อร่อยค่ะ ส้มตำดูสิคะ อร่อยมากค่ะพี่น้อง <laughs> แล้วก็มีขาหมูค่ะ กินด้วยกันนะคะ
ยิ่งผสมนะพี่
เนาะ
ยิ่งผสมยิ่งเหมือนมะละกอกับคาราบี้อะอย่างละครึ่งอะ
อืม
และจะประหยัดราคา
อืม
ยิ่งผสมนะพี่
เนาะ
ยิ่งผสมยิ่งเหมือนมะละกอกับคาราบี้อะอย่างละครึ่งอะ
อืม
และจะประหยัดราคา
เขาบอกว่าหัว ผักกาดตำส้มตำได้จริงไหม
หัวประกาศอะไร
อืม หัวไชเท้า
ถึงว่ามันเหม็นอะ หัวประกาศอะไร
อืม หัวไชเท้า
ถึงว่ามันเหม็นอะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวค่ะ กินข้าวกับหนูค่ะ มีส้มตำค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวค่ะ กินข้าวกับหนูค่ะ มีส้มตำค่ะพี่น้อง
หน้าแดงเลย
กินด้วยกันนะคะ อร่อยมากค่ะ แล้วก็มี ปลาสามรสค่ะ น่ากินมากพี่น้อง
หน้าแดงเลย เอา
อืม
เราไปเอาถุงมือก่อน ยิ่งผสมนะพี่
เนาะ
ยิ่งผสมยิ่งเหมือนมะละกอกับคาราบี้อะอย่างละครึ่งอะ
อืม
แล้วจะประหยัดราคา
กินด้วยกันนะคะ ส้มตำดูสิคะ อร่อยมากค่ะพี่น้อง <laughs> แล้วก็มีขาหมูค่ะ อร่อยมากค่ะส้มตำ เขาบอกว่าหัว ผักกาดตำส้มตำได้จริงไหม นี่ค่ะ มีน่องไก่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวค่ะ กินข้าวกับหนูค่ะ มีส้มตำค่ะพี่น้อง